ด้านการจัดการเรียนรู้ ริเริ่มพัฒนารายวิชา และหน่วยการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศภาษาอังกฤษ และจัดทำรายวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โดยการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด เพื่อนำไปกำหนดหน่วยการเรียนรู้ จัดทำโครงสร้างรายวิชาภาษาอังกฤษ ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช ฉบับปรับปรุง 2561 ริเริ่มคิดค้น การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ โดยใช้แนวทาง 2W3P และมีการใช้เทคนิค Basic Step of Teaching ในการจัดการเรียนรู้ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ การจัดกิจกรรม 2W3P และเทคนิค Basic Step of Teaching และกระบวนการจัดการเรียนรู้ 5 ขั้นตอน ทำให้ผู้เรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ นักเรียนได้เรียนรู้และทำงานร่วมกัน มีกระบวนการคิดและค้นพบองค์ความรู้ด้วยตนเอง พัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ โดยมีการสร้างเอกสารประกอบหน่วยการเรียนรู้ สร้างเอกสารประกอบการพัฒนาความสามารถในการอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษเรื่อง Occupation ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โดยใช้เทคนิค Basic Step of Teaching พัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี เผยแพร่ทาง YouTube ในช่วงสถานการณ์โควิด เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ พัฒนารูปแบบการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ตามสภาพจริง ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสม และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ โดยการสร้างแบบทดสอบ เมื่อผู้เรียนจบหน่วยการเรียนรู้แต่ละหน่วย สร้างเอกสารแบบฝึกหัดประกอบการเรียนทั้ง 8 หน่วย มีแบบสังเกตการพูดสนทนา แบบสังเกตการร่วมกิจกรรมในชั้นเรียน มีการริเริ่มคิดค้นวิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ไขปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ในด้านการพัฒนาความสามารถ ในการอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษของนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โดยใช้เทคนิค Basic Step of Teaching ผล สามารถแก้ปัญหาการอ่าน และนักเรียนรู้ความหมายของคำศัพท์ได้ พัฒนาการจัดบรรยากาศที่เหมาะสม สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียนเป็นรายบุคคล สามารถแก้ไขปัญหาของผู้เรียน และสร้างแรงบันดาลใจส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน โดยได้นำกิจกรรมการเรียนรู้ 5 ขั้นตอน มาใช้ในการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ ทำให้ผู้เรียนได้เกิดทักษะกระบวนการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน ทักษะการเรียนรู้ และนวัตกรรมทักษะด้านการสื่อสาร สื่อ และเทคโนโลยี นักเรียนสามารถนำเสนอผลงานทาง YouTube เป็นแบบอย่างที่ดีได้ มีการอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทยที่ดี 2. ด้านการส่งเสริมและสนับสนุน มีการริเริ่มคิดค้น และพัฒนารูปแบบการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน ให้มีข้อมูลเป็นปัจจุบัน เพื่อใช้ในการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ แก้ไขปัญหาในชั้นเรียน และพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในสายชั้น มีการใช้ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียนรายบุคคล และประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหานักเรียน ร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการ และงานอื่นๆของสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา โดยมีการพัฒนารูปแบบ หรือแนวทางการดำเนินงาน ให้มีประสิทธิภาพสูง และเป็นแบบอย่างที่ดี มีการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างบ้านกับโรงเรียน ผู้ปกครองภาคีเครือข่าย เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหานักเรียนในชั้นเรียน และพัฒนาส่งเสริมผู้เรียนที่มีความสามารถและเป็นแบบอย่างที่ดี 3. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษาสมรรถนะวิชาชีพครู และความรอบรู้ในเนื้อหาวิชา และวิธีการสอน และเป็นแบบอย่างที่ดี มีส่วนร่วมในการเป็นผู้นำชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อแก้ไขปัญหาและสร้างนวัตกรรม เพื่อพัฒนาจัดการเรียนรู้และเป็นแบบอย่างที่ดี นำความรู้ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพ มาพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ ของผู้เรียน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนโดยใช้กระบวนการเรียนรู้ 5 ขั้นตอน และมีการพัฒนานวัตกรรม เพื่อใช้ในการแก้ปัญหาของผู้เรียน